สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ 34 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้ทบทวนนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่ 1 1 2 3 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 2 3 และ 1 และ 3 1 3 1 2 1 2 และ 1 และ 3 1 2 และ 3 1 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 2 และ 3 1 และ 3 1 และ 2 3 และ 1 และ 3 1 และ 2 3 รอบที่ 2 1 2 3 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 2 3 และ 1 และ 3 1 3 1 2 1 2 และ 1 และ 3 1 2 และ 3 1 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 2 และ 3 1 และ 3 1 และ 2 3 และ 1 และ 3 1 และ 2 3 รอบที่ 3 1 2 3 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 2 3 และ 1 และ 3 1 3 1 2 1 2 และ 1 และ 3 1 2 และ 3 1 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 2 และ 3 1 และ 3 1 และ 2 3 และ 1 และ 3 1 และ 2 3 รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ 35 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ